สวัสดีค่ะคุณผู้ชมคะขอต้อนรับคุณผู้ชมทุกท่านนะคะเข้าสู่รายการคุยกับหมอโดยมูลนิธิโรคไตแห่งประเทศไทยสมาคมโรคไตแห่งประเทศไทยและ TNN2 นะคะพบกันเป็นประจำกับหมอจุ้มจิ้มค่ะทันตแพทย์หญิงกิตติลักษณ์จุลเสถียรรับหน้าที่เป็นผู้ดำเนินรายการนะคะและสำหรับรายการคุยกับหมอในวันนี้นะคะเรียกว่าต่อเนื่องจากตอนที่แล้วคุณผู้ชมค่ะเราได้พูดคุยกันไปนะคะถึงเรื่องราวของการดูแลผู้ประสบอุทกภัยนะคะนั่นก็คือจากน้ำท่วมนั่นเองซึ่งแน่นอนว่าในช่วงที่ผ่านมาในหลายๆพื้นที่ในประเทศไทยของเราเนี่ยประสบปัญหาภัยพิบัติในเรื่องของน้ำท่วมกันอย่างรุนแรงมากๆแล้วก็ยาวนานมากๆด้วยนะคะและหน่วยงานที่เข้าไปดูแลนะคะเรียกว่าตั้งแต่ต้นเลยนะคะระหว่างทางและก็ฟื้นฟูอีกต่างหากนะคะนั่นก็คือหน่วยงานสำนักงานบรรเทาทุกข์และประชานามัยพิทักษ์สภากาชาดไทยค่ะแน่นอนเราเห็นถุงที่มีตาสีแดงของกาชาดเนี่ยก็คือรู้แล้วแหละว่ากาชาดต้องไปถึงแน่ๆนะคะแต่เรื่องราวของ ภัยพิบัติเนี่ยไม่ได้มีแค่เพียงน้ำท่วมเท่านั้นค่ะตอนนี้อากาศก็เริ่มหนาวเย็นมาแล้วนะคะจริงๆมีหนาวมาช่วงนึงแล้วก็เว้นไปแล้วเห็นบอกจะมีหนาวมาต่อแล้วนะคะซึ่งหนาวนี้ในประเทศไทยของเราในบางพื้นที่อาจจะรู้สึกว่าไม่เห็นหนาวเลยแต่จริงๆแล้วเนี่ยในบางพื้นที่เนี่ยมีความหนาวที่รุนแรงแล้วก็ ค่อนข้างทำให้ผู้ที่อยู่แถวนั้นเนี่ยต้องประสบความทุกข์ทรมานกับความหนาวนะคะเราได้อ่านข่าวในหลายๆปีพบว่ามีผู้หนาวตายบ้างผิงไฟไฟไหม้บ้างนะคะซึ่งอันนี้เป็นอะไรที่เราไม่อยากที่จะได้ยินเลยแต่ว่าเป็นสิ่งที่เป็นข้อมูลที่ในประเทศไทยของเราที่น่าจะรู้ว่าหนาวของประเทศไทยนั้นเป็นอย่างไรนะคะวันนี้เราจะพูดคุยกันถึงกิจกรรมที่ชื่อว่า กิจกรรมหนาวนี้ทำดีเพื่อพ่อด้วยนะคะวันนี้เราก็ยังคงได้รับเกียรตินะคะจากท่านหัวหน้าฝ่ายบรรเทาทุกข์ผู้ประสบภัย สำนักงานบรรเทาทุกข์และประชานามัยพิทักษ์สภากาชาดไทยคุณสุกัญญาทรัพย์อุดมมั่งมีค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
<laughs> ก็ได้รบกวนอีกหนึ่งตอนนะคะท่านหัวหน้า
ค่ะยินดีค่ะ
<laughs> ซึ่งในตอนนี้เนี่ยคุณผู้ชมหลายๆท่านเนี่ยอาจจะไม่ได้ดูตอนที่แล้วนะคะก็เลยอาจจะยังไม่รู้จักว่าสำนักงานบรรเทาทุกข์และประชานามัยพิทักษ์สภากาชาดไทยเนี่ยเป็นหน่วยงานไหนยังไงแล้วทำงานอะไรบ้างคะ
ค่ะ ค่ะสำนักงานบรรเทาทุกข์และประชานามัยพิทักษ์สภากาชาดไทยเป็นหนึ่งในประมาณ 26 หน่วยงานของสภากาชาดไทยนะคะที่มีภารกิจหลักในเรื่องของการดูแลผู้ประสบภัยและผู้ด้อยโอกาสนะคะซึ่งผู้ด้อยโอกาสก็คือได้แก่พวกกลุ่มเปราะบางต่างๆเนี่ยนะคะ
ค่ะ
ในส่วนของภัยพิบัติเนี่ยอย่างตอนที่แล้วที่เราพูดไปก็คือในเรื่องของการให้ความช่วยเหลือผู้ประสบอุทกภัยเนาะ
ค่ะ ค่ะ
แต่ว่าตอนนี้เนี่ยเราก็เริ่มเข้าที่จะเข้าหนาวแล้วนะคะทีนี้ได้ทราบข่าวจากหลายๆท่านที่อยู่ทางภาคเหนือนะคะแล้วก็ทางภาคอีสานเนี่ยก็บอกว่าตอนนี้เริ่มที่อากาศจะเริ่มหนาวแล้วนะคะ
ค่ะ ค่ะ
ซึ่งโดยปกติเนี่ยเราอยู่กรุงเทพเราอาจจะรู้สึกว่าความหนาวเอ๊ะมันยังไงหรออะไรอย่างเงี้ยนะคะแต่ว่าสำหรับต่างจังหวัดนะคะและโดยเฉพาะ
ค่ะ ค่ะ <chuckles>
ผู้สูงอายุนะคะหรือว่าเด็กนะคะหรือว่าผู้พิการผู้ที่ยากไร้นะคะบ้านเขาอาจจะไม่ได้แข็งแรง
ค่ะ ค่ะ อ๋อ
คืออาจจะมีร่องมีอะไรอย่างเงี้ยนะคะซึ่งเวลาที่ลมหนาวมาเนี่ยถ้าหากว่าไม่มีเครื่องกันหนาวที่เพียงพอนะคะ
ค่ะ
จะค่อนข้างที่จะ
อืม
ทรมานนะคะเพราะว่า
อืม
เท่าที่ได้สัมผัสมาตัวเองนี่อยู่สำนักงานบรรเทาทุกข์มาตั้งแต่เรียนจบนะคะก็
ค่ะ ค่ะ
มากกว่า30ปีแล้วนะคะก็เพราะฉะนั้นเนี่ย
อ๋อ
คือเวลาที่ทุกปีนะคะเราก็จะมี
ค่ะ
กิจกรรมนะคะบรรเทาภัยหนาวซึ่งก็จะมี
ค่ะ
หลายๆจังหวัดเนี่ยร้องขอผ้าห่มร้องขอเสื้อกันหนาวเข้ามานะคะ
ค่ะ
แต่มันจะมีอีกกิจกรรมหนึ่งที่เป็นกิจกรรมที่เราเนี่ย เริ่มเมื่อปี 2545 นะคะ เริ่มมาประมาณ20 ปีนี้เป็นปีที่ 21 แล้วนะคะเราเรียกว่ากิจกรรมหนาวนี้ทำดีเพื่อพ่อนะคะซึ่งเป็นกิจกรรมที่เป็นภัยหนาวประจำปีที่เราจะไปมอบเครื่องกันหนาวซึ่งเป็นชุดใหญ่นะคะ
ค่ะ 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 ค่ะ
1ชุดเนี่ยเราก็จะประกอบด้วยผ้าห่มกันหนาว2ผืนนะคะเสื้อกันหนาว1ตัวนะคะมีฮู้ดนะคะฮู้ดใส่แล้วก็มีถุงเท้า2คู่นะคะมียาชุดสามัญประจำบ้านนะคะแล้วก็
ค่ะ อืม ค่ะ ค่ะ
ในบางปีเนี่ยที่เราได้ในเรื่องของโลชั่นต่างๆนะคะเราก็จะใส่ลงไปให้กับ
ค่ะ อืม
เพื่อไปมอบให้ถึงมือผู้ประสบภัย
ค่ะ ค่ะ
ในกิจกรรมนี้นะคะเราจะมอบเครื่องกันหนาวเนี่ย
ค่ะ
3,500 ชุดนะคะ
อื ม
3,500 ชุด มีชุดกันหนาวเด็กด้วยนะคะอันนี้ชุดกันหนาวผู้ใหญ่ชุดกันหนาวเด็กก็จะเป็น
ค่ะ
ชุดวอร์มเด็กนะคะเราก็จะมีการให้ทางจังหวัดเนี่ยวัดรอบอกเด็กมาเพราะฉะนั้น
อืม อ้าววันกำลังจะถามเลย <chuckles>
เด็กๆเขาก็จะได้ชุดที่มันพอดีตัวกับของเขานะคะมีชุดวอร์มมีฮู้ดมีถุงเท้านะคะมีแปรงสีฟันยาสีฟันนะคะอันนี้คือชุดกันหนาวเด็กเนี่ย
ค่ะ ค่ะ อืม
1,500 ชุด
ค่ะ
นะคะ นอกจากนั้นเราก็จะมีการมอบคอมพิวเตอร์นะคะ
อืม
มอบในเรื่องของอุปกรณ์กีฬาต่างๆแล้วแต่ว่าจะมีผู้สนับสนุนซึ่งโครงการนี้เราจะมีภาคีเครือข่ายมากกว่า
ค่ะ ค่ะ
25 นะคะ 25 ภาคีเลย
องค์กรอ๋อ
ค่ะไม่ว่าจะเป็นองค์กรภาครัฐหรือเอกชนนะคะยกตัวอย่างเช่น
ค่ะ
กองทัพอากาศ
อา
นะคะ ในบางปีที่เราไปในพื้นที่ที่สามารถที่จะไปด้วย 430 ได้นะคะเราก็จะมีขอสนับสนุน
ค่ะ
430 นะคะเพื่อที่จะให้ ภาคีเครือข่ายเนี่ยแล้วก็
ค่ะ
ผู้ที่มีส่วนได้เสียเนี่ยไปร่วมกิจกรรมกันถึงที่นะคะซึ่งในปีนี้เนี่ย
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
เราเนี่ยจะไปที่จังหวัดอุดรธานี
ค่ะอืม
นะคะ ที่เลือกจังหวัดอุดรเนี่ยเพราะว่า คือทั้งสถิติต่างๆนะคะเวลาที่เราจะเลือกจังหวัดไหนเนี่ยเราก็จะมีการดูในเรื่องของ
ค่ะ ค่ะ
สถิติอุณหภูมิต่ำสุดนะคะใน
ค่ะ
5 ปีที่ผ่านมานะคะ
ค่ะ
ดูในเรื่องของรายได้ต่อหัวประชากรนะคะแล้วนอกจากนั้นเนี่ยเราก็ยังให้ทางพื้นที่เนี่ยเขาได้คัดเลือกคนที่
อ๋อรายได้ด้วย
กลุ่มเปราะบางอะค่ะแล้วก็
อื ม
ยากไร้จริงๆนะคะเราก็จะคัดมานะคะในปีนี้เนี่ยเราก็จะไปที่จังหวัดอุดรธานีมี3อำเภอนะคะมีอำเภอนายูงนะคะ
ค่ะ ค่ะ อืม
อำเภอน้ำโสมนะคะแล้วก็อำเภอบ้านผือถ้าหากคนที่รู้จักเนี่ยจะรู้ดีว่าใน3อำเภอเนี้ยจะอยู่ติดเขาแล้วก็
น้ำโสม ค่ะ ค่ะ
จะมีอากาศหนาวเย็น
อื
นะคะซึ่งตรงนี้เนี่ย
ม
เราก็มีภาคีเครือข่ายหลายๆหน่วยงานเนี่ยเข้ามาร่วมนะคะเพื่อที่บางคนก็บริจาคเป็นเงินนะคะบางหน่วยงานก็บริจาคเป็นเสื้อกันหนาว
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
บางหน่วยงานก็บริจาคเป็นผ้าห่ม
อ
นะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยคือกิจกรรมนี้เนี่ยเป็นกิจกรรมใหญ่ประจำปีของเรานะคะ
ืม ค่ะค่ะ ค่ะ
ซึ่งเราก็ มีความ ยินดีถ้าหากว่าจะมีผู้มีจิตศรัทธานะคะ
ค่ะ ค่ะ
ที่จะมาร่วมนะคะมาร่วมทำบุญกับเราด้วยค่ะ
ทำบุญ ด้วยกันนะคะ ค่ะซึ่งจริงๆเนี่ย ที่สำหรับเรื่องงานต้านภัยหนาวนะคะใช่ไหมทาง
ค่ะค่ะกิจกรรมหนาวนี้ทำดีเพื่อพ่อ
หนาวนี้พอดีเพื่อพ่อเนี่ยนะคะจุ๊มจิ้มก็ทางกาชาดเนี่ยได้ชวนจุ๊มจิ้มหลายครั้งเหมือนกันแล้วก็ได้ทราบว่าโอ้โฮไปแต่ละที่ไม่ใช่ธรรมดานะคะในแต่ละปีที่ผ่านมาคือไปจังหวัดที่ค่อนข้างไกลในพื้นที่ที่
ค่ะ
ไกลด้วยนะคะแบบว่ารถบางทีรถไปไม่ได้เราต้องนั่งเครื่องไปแบบด้วยของทหารด้วยนะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยก็เลยในหลายๆพื้นที่เลยนะคะซึ่งมีที่ไหนบ้างลองยกตัวอย่างได้ไหมคะ
ใช่ค่ะ ใช่ ค่ะ ก็เราก็ไปมีจังหวัดแม่ฮ่องสอนนะคะเชียงใหม่เชียงรายพะเยาน่านนะคะ
อืม ค่ะ ค่ะ
มีทางอีสานก็จะเป็นจังหวัดสกลนครจังหวัดเลย
อืมเขาอืม
นะคะจังหวัดหนองบัวลำพู
ค่ะ
จังหวัดอุบลราชธานีก็เคยไปนะคะคือมีเนี่ยเราไปมาประมาณ20กว่าครั้งแล้วนะคะแต่ว่าบางจังหวัดเนี่ยเราอย่างตากอย่างเงี้ย
ค่ะ อืม ค่ะ
มันก็หนาวบ่อยเราก็ไปมาไปหลายรอบนะคะอาจจะมีสัก2รอบนะคะแต่ว่าไม่ถึง3รอบอะค่ะ <chuckles> ค่ะ
ไปหลายรอบหน่อยอืม ค่ะ ไม่ถึง 3รอบเพราะว่าต้องกระจายไปในแต่ละพื้นที่ด้วยนะคะ
ใช่ค่ะ
ซึ่งปีนี้จะเป็นที่จังหวัดอุดรธานี
ใช่ค่ะ
แน่นอนคือทุกท่านสามารถร่วมทำบุญได้ในหลายๆรูปแบบนะคะว่าจะเป็นในเรื่องของการบริจาคเงิน
ค่ะ บริจาคเป็นผ้าห่มก็ได้ค่ะ
ผ้าห่มก็ได้ใช่ไหมคะโอ้โฮบอกมาเลยค่ะเผื่อคุณผู้ชมดูอยู่
ใช่ค่ะ ผ้าห่มเครื่องกันหนาวนะคะหรือว่าถุงเท้าแต่ว่าขอเป็น
อ๋อ
ของที่แบบว่าใหม่ยังไม่ใช้นะคะ
อ๋อๆๆค่ะๆ
<laughs> ก็อาจจะเป็นของเก่าก็ได้แต่ว่าซักให้เรียบร้อยอะค่ะแล้วก็แพ็คแล้วก็เอามาบริจาคที่สำนักงานได้นะคะ
อา ค่ะ
ถ้ายังไงเนี่ยก็ขอถ้าเป็นสิ่งของนะคะขอก่อนวันที่15 พฤศจิกายนนะคะ
ค่ะ
อุ๊ยวันนี้ก็เอ๊ะ15 15 พฤศจิกา
ค่ะ
วันนี้วันที่ 14 <laughs> ไม่ทัน
<laughs> ไม่ทัน งั้นถ้าเป็นของน่าจะไม่ทัน
ก่อนหน้าถึงวันที่ 20 ก็ได้ค่ะ
อ๋อถึงวันที่ได้ค่ะมีขยายเวลาให้
20 <laughs> ขยายเวลาให้นะคะ เผื่อมีท่านที่ต้องการที่จะบริจาคนะคะ
<chuckles> ค่ะ แต่ว่าไม่เป็นไรอาจจะเก็บไม่ทันเดี๋ยวไว้ปีหน้าก็ได้
ใช่ค่ะ
อันนี้เร่งด่วนเอาเป็นบริจาคสตางค์ก่อนก็ได้
ได้ค่ะ ถ้าเป็นบริจาคเป็นเงินนะคะ
ค่ะ ค่ะ
ก็เราจะมีบัญชีของกิจกรรมนี้โดยเฉพาะนะคะ ซึ่งเป็นบัญชีกสิกรไทย
ค่ะ อา
สาขาสำนักสีลมนะคะ
ค่ะ
เป็นกระแสรายวันชื่อสภากาชาดไทยเพื่อภัยพิบัตินะคะ
ค่ะ
เลขที่บัญชีก็ 001-134-5670 นะคะ
อ้าวจำง่าย <chuckles>
ซึ่งตรงนี้เนี่ย ก็สามารถลดหย่อนภาษีได้เช่นกันนะคะ 2 เท่านะคะ
อ๋อ2 เท่าได้ลดภาษี2เท่าเลยนะคะคุณผู้ชม
ใช่ค่ะ
สำหรับใครที่กำลังหาที่บริจาคอยู่นะคะว่าช่วงนี้ปลายปีเพื่อจะไปลดหย่อนภาษีคืออยากทำบุญอยู่แล้วนะคะแล้วก็ได้รับบริจาคเหมือนกับได้รับลดหย่อนภาษีด้วยนะคะบริจาคด้วยก็สามารถติดต่อไปได้อันนี้ก็คือจะได้ทันท่วงทีเลยแหละสำหรับกิจกรรมนี้จะไปกันเมื่อวันไหนยังไงคะสำหรับอุดรธานีปีนี้
ค่ะ ค่ะ สำหรับอุดรธานีเนี่ยเราจะไปช่วงวันที่ 5-9 นะคะวันที่ 5-9 ธันวาปีนี้ค่ะ
ธันวาใช่ไหมคะ งั้น บริจาคไปก่อนวันที่5
ค่ะ
สักวันที่4ไม่เกินวันที่4 <laughs> อ๋อได้ตลอด
ได้ตลอดค่ะ เพราะว่า
<chuckles>
กิจกรรมหนาวนี้ทำดีเพื่อพ่อเนี่ยเราทำทุกปีนะคะเพราะฉะนั้นเนี่ย
ค่ะอา
ถ้าท่านบริจาคเงินเข้ามาอยู่ในบัญชีนี้แล้วเนี่ย
ได้ใช้แน่ๆได้ใช้ทำบุญแน่
ก็จะ ใช่ค่ะก็ทำบุญในเรื่องของกิจกรรมนี้แน่ๆค่ะ
ๆค่ะ
นะคะ ในเรื่องของหนาวนี้ทำดีเพื่อพ่อนะคะ
ค่ะ เช่นเดียวกันก็คือบริจาคเสร็จปุ๊บสแกน QR Code เสร็จปุ๊บช่วยส่งรายละเอียดให้ด้วยใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ ก็ส่งในเรื่องของชื่อที่อยู่นะคะ
ค่ะ
แล้วก็ ในเรื่องของเลขที่
ค่ะ
บัตรประชาชนนะคะ เพื่อที่ว่าเขาจะได้ไปทำกระบวนการที่สามารถที่จะลดหย่อนภาษีได้นะคะ
ค่ะ อืม
อันนี้ก็เป็นสิ่งที่ เราสามารถที่จะทำบุญได้บุญด้วยนะคะ
ค่ะ
แล้วเราก็สามารถที่จะไปลดหย่อนภาษีของเราได้ด้วยนะคะ
อื ม
ก็เป็นอะไรที่มีประโยชน์นะคะ
ค่ะ ค่ะ
<chuckles>
ซึ่งอันนี้ก็คือเป็นกิจกรรมที่ชื่อว่าหนาวนี้ทำดีเพื่อพ่อนะคะก็จะมี
ใช่ค่ะ
ในเรื่องของอุปกรณ์ทั้งหมดในเรื่องราวของการป้องกันภัยหนาวที่เกิดขึ้นนะคะเพราะว่าอย่างที่บอกคือในแต่ละพื้นที่เอาจริงๆก็คือเวลาเราอ่านข่าวแล้วเราก็แอบรู้สึกสลดใจที่แบบมีผู้สูงอายุนะคะบางท่านแบบหนาวเสียชีวิตใช่ค่ะก็จะแบบโอ้อย่างมันประเทศไทยเราอย่างงั้นเลยจริงๆเหรอหรืออะไรอย่างเงี้ยค่ะบางทีอ่านข่าวแล้วก็รู้สึกแบบเออสลดใจแต่ว่าตรงนี้ก็คือสามารถเข้าไปช่วยป้องกันก่อนที่จะเข้าสู่ภัยหนาวจริงๆ
ค่ะ หนาว หนาวจนเสียชีวิตใช่ค่ะ ค่ะ นอกจากที่เราจะไปมอบเครื่องกันหนาวแล้วนะคะ
อืม ค่ะ
เรายังมีหน่วยแพทย์เคลื่อนที่ด้วยนะคะมีหน่วยแพทย์เคลื่อนที่ไปให้บริการนะคะ
อา ดีมากเลยค่ะ ค่ะ
แล้วก็มีหน่วยทันตกรรมนะคะ
อืม
ก็เป็นถอนฟันแล้วก็ขูดหินปูนนะคะ
ค่ะ ค่ะ
ให้ นอกจากนั้นแล้วเราก็จะมีจัดกิจกรรมให้ความรู้ กับเด็กแล้วก็อาจจะเป็นผู้สูงวัยก็ได้นะคะหลายๆมาได้หลากหลายกลุ่มอายุนะคะซึ่งเราก็จะให้ความรู้ผ่านกิจกรรมบันเทิงนะคะเขาก็จะมีความสนุกสนานได้ความรู้
ค่ะ อืม ค่ะ
แล้วก็ยังได้ของขวัญของรางวัลไปด้วยนะคะของขวัญของรางวัลเราก็จะเป็นประเภทเครื่องกันหนาวนะคะเป็นอุปกรณ์การเรียนนะคะเป็นตุ๊กตาเป็นอะไรอย่างเงี้ยนะคะ
อืม <chuckles> ค่ะ ค่ะ
ซึ่งตรงนี้เนี่ย ก็อย่างที่บอกก็คือว่าท่านที่มีของเล่นนะคะ
ค่ะ
ตุ๊กตาหรือว่าเป็นอะไรที่ท่านยังแบบ ยังใหม่อยู่นะคะยัง
ค่ะ
ไม่ใช้เนี่ยท่านก็สามารถที่จะไปบริจาคให้กับสำนักงานบรรเทาทุกข์ได้ที่จะเอาไปทำกิจกรรมอันนี้ค่ะ
อื มอ๋อ
หรือจะเป็นอุปกรณ์การเรียนนะคะต่างๆเนี่ยท่านก็สามารถ
ค่ะ ซื้อให้ลูกลูกไม่ชอบไม่ยอมเล่นเอามาแบ่งปันให้ผู้อื่นเถิดนะคะ
ใช่ค่ะ <chuckles> ได้ค่ะได้
เพราะถือเป็นของขวัญปีใหม่ให้กับน้องๆในพื้นที่ห่างไกลด้วย
ค่ะเพราะเด็กๆพอเขาได้เนี่ยคือดวงตาเขาจะแบบยิ้มอย่างมีความสุขนะคะเราแบบเราเป็นคนเป็นสะพานบุญเนาะเอาของพวกนี้ไปให้เขาเนี่ยเราก็รู้สึกว่าเราดีใจนะคะดีใจแทนเด็กๆที่เขาได้
อืม ค่ะ ค่ะ อืม
ของต่างๆเหล่านี้นะคะเพราะว่าบางทีเนี่ยเวลาที่เราไปมอบเสื้อกันหนาว
ค่ะ
ให้เด็กนะคะ
ค่ะ
ขาเขาก็ยัง <chuckles> ขาเขาก็ยังหนาวอยู่อันนี้ให้ทั้งชุดให้ชุดวอร์มเลยค่ะ
อ๋อ อา ชุดวอร์มถุงเท้าพร้อมอะไรทุกอย่างอ๋อ
พร้อมใช่ค่ะมี hood ด้วยค่ะมี hood ด้วยค่ะ
อ๋อปิด ผมแล้วก็หูด้วยนะคะเพราะว่าหนาวหนาวมากจริงหูจะหลุดนะเวลาหนาวสุดๆนะคะ
ใช่ค่ะ
โอ้โฮนี่เรียกว่าครบถ้วนเลยนะคะซึ่งก็สามารถร่วมทำบุญได้นะคะคุณผู้ชมค่ะอยากจะเป็นหนึ่งในการดูแลสำหรับพื้นสำหรับประชาชนสำหรับผู้ที่ในกลุ่มเปราะบางในพื้นที่ที่ห่างไกลนะคะที่ต้องเผชิญภัยหนาวที่เราคงไม่อยากได้ยินข่าวร้ายในหน้าสื่อหรือหนังสือพิมพ์ต่างๆนะคะก็สามารถบริจาคได้ค่ะชื่อเลขบัญชีก็คือสภากาชาดไทยเพื่อภัยพิบัติโดยตรงเลยนะคะคุณผู้ชมคะสภากาชาดไทยเพื่อภัยพิบัตินะคะก็ถ้าบริจาคในจริงๆคือภายในปีสิ้นปีนี้ก็สามารถนำไปลดหย่อนภาษีได้ถึง2เท่าด้วยกันนะคะแต่ถ้าเกิดว่าบริจาคนะคะให้ทันช่วงกิจกรรมในปีนี้เพื่ออยากอนุโมทนาทันดูรายการแล้ว
ค่ะ
<tsk> อนุโมทนาจังเลยอยากแบบช่วยคนอุดรนะคะก็สามารถ
ค่ะ
รีบบริจาคไปก่อนธันวาคมจะดีที่สุดเพราะว่าเดี๋ยวจะออกกันกิจกรรมจะออกกันในวันที่ 5-9 ธันวาคมนี้
ค่ะ
นะคะนี่ขออนุญาตถามหน่อยค่ะการที่เราจะทำบุญกับทางสำนักงานบรรเทาทุกข์และประชานามัยพิทักษ์สภากาชาดไทยเนี่ยนอกจากจะบริจาคเป็นเงินบริจาคเป็นของและคุณชิมยังเคยได้ยินว่ามี เป็นแรงงาน
อ๋อก็เป็น
บริจาคเป็นแรงงานและเวลาเคยเห็นมีเป็นระยะระยะใช่ไหมคะ
อันนี้ก็คือเป็นอาสาสมัครนะคะมาช่วยเหลือในเรื่องของการจัดสิ่งของบรรเทาทุกข์นะคะ
ค่ะ
การจัดยาต่างๆนะคะอันนี้ก็สามารถที่จะเข้าไปในแอปพลิเคชันตอนนี้เนี่ย ทางสภากาชาดไทยเนี่ยมีสำนักงานยุวกาชาดและอาสาสมัครนะคะซึ่งเขาทำแอปพลิเคชันเช่นเดียวกันนะคะเรียกว่า
ค่ะ ค่ะ
VTRIS นะคะ
ค่ะ
ซึ่งตรงนี้เนี่ยทุกท่านก็สามารถที่จะเข้าไป ในแอปนะคะ และดูว่ามันมีกิจกรรมใดๆบ้าง
ค่ะ
ซึ่งอาจจะไม่ได้ช่วยเฉพาะสำนักงานบรรเทาทุกข์นะคะ
อื
ช่วยโรงพยาบาลจุฬาก็ได้
ม
หรือว่าช่วย
ค่ะ
คือมันมีหลายๆกิจกรรมนะคะที่สามารถที่จะไปเลือกลง
ค่ะ
ถ้าเรามี เวลาว่างนะคะ
ค่ะ
แล้วเราก็สามารถสละเวลาสละกำลังกายนะคะ
แรง <chuckles>
สละแรงนะคะ หรือว่าอาจจะเป็นกำลังสมองก็ได้นะคะ
อา
ก็คือเพราะฉะนั้นเนี่ยท่านสามารถที่จะเข้าไปในแอปพลิเคชันตัวนี้แล้วก็ไปจองร่วมกิจกรรม
ค่ะ อื
ว่าจะมาเป็นอาสาสมัครได้ค่ะ
ม ค่ะนะคะก็คือ
ค่ะ แล้วก็มีอีกเรื่องนึงที่อยากจะประชาสัมพันธ์นะคะ
ค่ะ ค่ะ
ก็คือว่าในปีนี้นะคะ ทางสภากาชาดไทยเนี่ยเราจะจัดงานกาชาดนะคะ
อื
จริงๆแล้ว
ม
งบประมาณส่วนใหญ่ที่เราใช้เนี่ยคือจริงๆเราได้รับจาก
ค่ะ
ภาครัฐนะคะ จากรัฐบาลเนี่ยประมาณ 10% เท่านั้นเองนะคะ
อืม
แต่ว่าในส่วนหลักเลยเนี่ยนะคะ เราก็จะหารายได้ ก็จะมีสำนักงานจัดหารายได้เนี่ยค่ะที่เป็นหลักนะคะ
ค่ะ
ก็จะมีผู้มีจิตศรัทธาบริจาคบ้าง หรือว่าในเรื่องของงานกาชาด ซึ่งปีนี้เนี่ยเราจะจัดงานกาชาดที่สวนลุมพินีนะคะ
ค่ะ อืม
ระหว่างวันที่ 8 ถึง 18 ธันวาคม
อืม
2565 นะคะ
ค่ะ
เชิญชวนให้ทุกท่านนะคะ ได้ไปร่วม คือได้ไปเที่ยวนะคะ แล้วก็ได้ซื้อของนะคะ
ค่ะ
แล้วก็ได้บริจาคให้กับสภากาชาดไทย
อ
นะคะ อันืนี้คือรายได้ที่ได้จากงานกาชาดเนี่ยก็จะเป็นส่วนหนึ่งของงบประมาณของบรรเทาทุกข์นี่แหละค่ะ
ม งานนี้ค่ะ ค่ะ ค่ะ
เพื่อไปให้ความช่วยเหลือผู้ที่ เดือดร้อนด้อยโอกาสนะคะค่ะ
ค่ะอืม
ประมาณนี้ค่ะ
นะคะเป็นอีกหนึ่งช่องทางดีกว่านะคะที่จะ
ใช่ค่ะใช่
ร่วมกันทำบุญได้นะคะซึ่ง
ค่ะ
เป็นช่องทางที่หลายๆคน happy มากค่ะเพราะว่ามันเหมือนกับแบบเหมือนไปร่วมสันทนาการค่ะได้รับความบันเทิง
ใช่ค่ะ
แล้วสำหรับคนบางคนนี่การช็อปปิงมันเป็นอะไรที่ฟินมาก <chuckles> แล้วห้างร้านต่างๆเนี่ยเขาก็จะเอาของมาลดราคาเป็นพิเศษสำหรับในงานนี้นะคะอย่างเช่นจุ้มอาจจะอยู่กลุ่มสาวๆแบบชอบของเซลล์อะเขา
ใช่ค่ะ ค่ะ เครื่องสำอาง
เครื่องสำอางแล้วก็เสื้อชั้นในค่ะเขาจะบอกเลยนะโอ้โฮแบรนด์ดังๆเนี่ยเขาจะมาลดคนบอกว่านี่ฉันรอปีละครั้งช็อปเสื้อในปีละครั้งที่งานกาชาดเท่านั้นบางปีไม่จัดนี้กรี๊ดเลย
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
นะคะก็เลยต้องเตรียมกันเพราะฉะนั้นก็บอกเลยว่าเป็นอะไรที่ได้ทำบุญด้วยแน่ชัวร์ๆแล้วก็ได้ของด้วยนะคะใครที่ขาดเหลือสิ่งของอะไรในชีวิตประจำวันเนี่ยไปเพราะว่าห้างองค์กรต่างๆเนี่ยเขานำมาลดราคาให้พิเศษสำหรับทางสภากาชาดเลยค่ะราคาพิเศษมากจริงๆด้วยนะคะเรียกว่าทำบุญเต็มๆเลยนะคะแล้วก็มีกิจการสันทนาการเยอะมากใช่ไหมคะในทุกๆปีศิลปินดารานักร้องหรืออะไรมากมาย
ค่ะ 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 ก็มีตักไข่นะคะ <chuckles>
อืม <chuckles> ชอบมากเลยค่ะ
สอยดาวต่างๆนะคะ
<chuckles>
ซึ่งกิจกรรมต่างๆเหล่านี้ รายได้ทั้งสิ้นนะคะ
ค่ะ
ร้านค้าต่างๆที่เขามาร่วมเนี่ยเขาก็จะมอบให้กรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีนะคะ
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
ซึ่งท่านเป็นองค์อุปนายิกาผู้อำนวยการสภากาชาดไทยนะคะแต่จริงๆองค์ประธานของสภากาชาดไทยก็คือสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถ
ค่ะ ค่ะ
บรมราชชนนีพระพันปีหลวงอะค่ะ
ค่ะ
นะคะท่านเป็นองค์สภานายิกาสภากาชาดไทยนะคะ
ค่ะ อื ม
ก็อันนี้ก็ด้วยความห่วงใยนะคะ
ค่ะ
ของทั้งสองพระองค์ท่านนะคะก็ ให้ทางบรรเทาทุกข์เนี่ยค่ะแล้วก็หน่วยงานต่างๆเนี่ยส่วนใหญ่ที่เป็นกลุ่มเป้าหมายของสภากาชาดไทยที่เราให้ความช่วยเหลือเนี่ยก็จะเป็นกลุ่มเปราะบางนะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยคือ
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
ก็ถ้าหากว่าท่านที่มีจิตศรัทธานะคะไม่ว่าจะช่วยด้วยเงินช่วยด้วยของช่วยด้วยแรงนะคะท่านสามารถที่จะ ให้สภากาชาดไทยเนี่ยเป็นสะพานบุญนะคะ
อืม
ที่จะ นำสิ่งของเหล่านี้ไปสู่ผู้ที่ ยากไร้ด้อยโอกาสแล้วก็ประสบภัยโดยตรงนะคะ
ค่ะ
คือมั่นใจได้เลยนะคะว่า เงินทุกบาททุกสตางค์ของท่านและสิ่งของเนี่ยจะไปถึงมือของผู้รับนะคะ
ค่ะ ค่ะ
ตามเจตนารมณ์ของทุกท่านค่ะ
ของผู้ให้นะคะบางทีไม่แน่เขาอาจจะมีขอรับอาสาสมัครไปช่วยแจกก็มีเหมือนกันนะคะเพราะว่าเห็นเป็นช่วงเป็นระยะๆบางทีของเยอะแจกไม่ไหวอาสาสมัครมาช่วยกันแจกยังไงก็ติดตามได้บริจาคเป็นเงินบริจาคเป็นของบริจาคเป็นแรงบริจาคเป็นกำลังสมองบริจาคเป็นหลายๆอย่างได้หมดเลยนะคะบริจาคเป็นโอกาสเลยก็ได้นะคะสามารถร่วมบุญได้ค่ะสำหรับสภากาชาดไทยนะคะและที่สำคัญก็คือผู้ที่ดูแลผู้ประสบภัยในทุกๆด้านนะคะของประเทศไทยของเราก็คือสำนักงานบรรเทาทุกข์และประชานามัยพิทักษ์สภากาชาดไทยค่ะวันนี้ต้องขอบพระคุณท่านหัวหน้ามากๆนะคะขอบพระคุณค่ะ
ค่ะ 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 ค่ะยินดีค่ะ
และนี่ก็คือสาระความรู้ที่นำมาฝากกันในรายการคุยกับหมอในวันนี้นะคะหวังว่าจะเป็นประโยชน์และก็บอกอีกครั้งนะคะสำหรับใครที่กำลังหาช่องทางในการบริจาคเพื่อลดหย่อนภาษีนะคะก็สามารถบริจาคได้นะคะกับทางสำนักงานบรรเทาทุกข์และประชานามัยพิทักษ์สภากาชาดไทยนะคะลดหย่อนภาษีได้2เท่าเลยค่ะหมอจุ๊มจิ้มก็จะต้องรีบลงไป บริจาคเช่นเดียวกันนะคะว่าจะปลายปีแล้วนะคะแต่ว่าคุณผู้ชมค่ะวันนี้หมดเวลาแล้วนะคะยังไงก็ตามค่ะสาระความรู้เกี่ยวกับเรื่องสุขภาพจะสับเปลี่ยนหมุนเวียนมาเป็นประจำนะคะวันนี้จุ๊มจิ้มและท่านหัวหน้าลาไปก่อนค่ะพบกันใหม่ตอนหน้าสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ
ค่ะสวัสดี